เดี๋ยวเราก็จะหั่นเต้าหู้ไว้ทอด เต้าหู้ต้องล้างก่อนนะคะ ชิ้นเล็กลง จะต้องปรุงซอสไว้ก่อน ซีอิ๊วขาว สองช้อน น้ำมันหอย จากตู้เย็นนะคะเนี่ย หนึ่งช้อน น้ำตาลทราย ช้อนครึ่งค่ะ ช้อนชานะคะ แค่นี้ผสมน้ำซอสไว้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็จะทำเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือผัดถั่วงอกนะคะ ใส่หมูสับนะคะ ใส่เต้าหู้ แต่ครูตั๊กก็จะเอาเต้าหู้ลงไปทอดก่อนนะคะ เต้าหู้แล้วก็ใส่หมูสับใส่ใบขึ้นกุ้ยช่ายแล้วก็ใส่ถั่ว นี่ค่ะ น้ำซอสครูตั๊กก็ปรุงไว้เรียบร้อยก็จะมีซีอิ๊วขาวแล้วก็ น้ำมันหอยน้ำตาลทราย แค่นี้ค่ะ ตามด้วยนี่ค่ะพริกที่ครูตั๊กโขลกไว้นะคะ โขลกไว้ เพื่อที่จะ เอารสชาติให้พี่โดโด้ทานด้วยนะคะ พี่โดอยากจะทานรสชาติจืดๆพี่โดโด้ไม่ชอบแล้ว เราไม่ชอบจืดเอานี่ ตักโขกไว้ ให้มันหอมๆ พริกแดงกินดากับกระเทียมนะคะ ไม่ไม่ใช่ผัดจืดนะผัดมีให้มันมีรสชาติหน่อยนะคะพี่โรก็จะชอบทาน ผักแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเผ็ดก็ผัดแบบจืดๆได้นะ ไม่ว่ากันนะคะ ก่อนอื่นคุณตั๊กก็ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วจะทอดเต้าหู้ก่อน ลองดูดิมันน่าจะร้อนนะร้อนแล้ว ทอดน้ำมันให้มันเหลืองหน่อยนะคะมันจะได้อร่อย ใช้ไฟปานกลางไปหาอ่อนนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบเต้าหู้เราก็จะกรอบอร่อยนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ถั่วงอกคุณตั๊กก็แช่น้ำส้มสายชูกรอบมากนะเพื่อนๆไม่ต้องแบบว่าผัดให้สุกมากนะคะ ขาวแล้วก็กรอบนะคะหักแค่แค่ หักแล้ว มันกรอบมากนะคะ เต้าหู้มันเซ็ตตัวแล้วนะคะก็สามารถกลับได้ค่ะ เหลืองมากน้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ คุณตั๊กก็ไม่ต้องเหลืองมากค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะ กรอบนอกนุ่มใน เอาเหลืองพอประมาณนะเพื่อนๆ ถ้าเหลืองมากข้าวเต้าหู้เราก็จะแข็งเราก็ต้องเอาอ่าปิดแก๊สเลยค่ะ เอาเหลืองประมาณนี้นะคะ ผัดชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เต้าหู้ต้องล้างก่อนนะเพื่อนๆค่อยเอามาทอดให้มันผึ่งสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ตักล้างแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เหลืองน่าทานนะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ มันก็จะอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะเหลืองนะคะลงไปผัดมันจะอร่อยมากเลย กรอบนอกนุ่มในนะคะ คุณตั๊กก็จะเอาน้ำมันที่ผัดนะคะนี้ทอดออกใส่ก่อน คุณตั๊กก็ใช้น้ำมันผัดนะคะน้ำมันใหม่ แค่นี้พอค่ะ ทอดกับผัดไม่เหมือนกันนะคะ น้ำมันเก่าคุณตั๊กเทใส่ลงตรงนี้เนี่ย กระเทียมกับพริกแดงจินดา ผัดให้หอมเลยค่ะ น้ำมันนิดหน่อยพอค่ะ ไว้ใส่กับหมูสับ มีประโยชน์มากนะคะเนี่ย เต้าหู้โปรตีน น้ำมันครูตั๊กก็ กระเทียมก็เหลืองแล้วนะคะครูตั๊กก็ใส่หมูสับนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะเพื่อนๆหมูสับ เพราะว่าผักถั่วงอกอะไรมันสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณตั๊กก็จะ ปรุงแล้วนะคะ คุณตั๊กก็ใส่น้ำมัน น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็ <coughs> ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ น้ำตาลทราย ใส่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าถั่วงอกมันสุกเลย จะได้ไม่เสียเวลานี่มันต้องใช้ความเร็ว มันต้องใช้ความเร็วนะคะ ผัดแล้วขึ้นเลย เสร็จแล้วใบขึ้นช่ายค่ะกับต้นหอมนะคะ ต้นหอมด้วย เริ่มไฟเลย อ่าคุณตั๊กก็จะใส่เต้าหู้เพราะเต้าหู้ของเรามันกรอบนะคะ นี่ค่ะใส่เต้าหู้นะคะ อืมน่าทานไหมคะเพื่อนๆน้ำขลุกขลิกนะคะไม่ต้องน้ำมากคุณตั๊กไม่ชอบน้ำมาก ขอชิมหน่อยนะคะ น่าอร่อยมาก สุดยอดมากเลยอร่อยมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักไปให้ไปเย็นหน่อย <coughs> ถั่วงอกสดมากนะเพื่อนๆอร่อยมากเลย พูดได้คำเดียวว่าอร่อยมีประโยชน์มี เรียบไปให้ไปเย็น รสชาติกลมกล่อมทานกับข้าวต้มนะสุดยอดเลยค่ะ ผัดหมูสับใส่ถั่วงอกใส่เต้าหู้นะคะ <coughs> ของคุณตั๊กอร่อยมากเลยค่ะ
อ่ะนี่ครับ มาแล้วอ่ะให้พี่โดชิมสิ
อืม
ขึ้นสู่เวทีเรียบร้อยแล้วครับ
แน่อืม อืม
ไหนให้พี่
อันนี้อร่อยลูก เต้าหู้กรอบนะคะกรอบอร่อยลูกเต้าหู้นะอ่าตอนพี่โดชิมแล้วอ่าอ่า
พี่โดชิมแล้ว
อ่าพี่โดด้วยอ่ะ อร่อยนะ อ่าอ่าโอเค
อื ม
อ่า
ทำเลย
อันนี้อันนี้
บ้าน
อ่าน้ำนี่อ่ะ
อันนี้
อืม
ต้มส้มปลาสีกุลนะฮะ
ต้มซุป อืม
มีคลิปแต่ว่าอันนี้ทำได้เช้าแล้วแล้วนี่เป็นอีก
อืม อืม
มาทานจนช่วงบ่ายช่วงเย็น
<coughs> มัน
อันนี้อันนี้ยำปลากระป๋องทอดกรอบนะเพื่อนๆมีคลิปหนึ่ง
อืม
นี่อันนี้เป็นไงพี่โดกินไหม
ตักดูนะ
อืม
พี่โดกินไหม เต้าหู้ โอ้
อืมไหลรอ เข็นไปกัน อยากดูได้
กินเลย
ทำอะไรอ่ะ การดูนะ
เริ่มอิ่มพี่โดเริ่มอิ่มกินเยอะแล้ว
อืมอร่อย ผัด <coughs> หมูสับใส่เต้าหู้ถั่วงอกนะคะผัดหมูสับใส่ถั่วงอกอร่อยมากๆนะ
น้ำไม่ใช่
รสชาติได้ที่ค่ะฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์ กดกับสไครต์เมนู ผัดถั่วงอกหมูสับของคุณตั๊กด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม